มาชิมข้าวแกงอินโดกัน เขาบอกว่าคนอินโดกินสิ่งนี้บ่อยที่สุดชื่อ Nasi Padang นะคะ ก็จะเป็นข้าวแล้วก็มีแกงมาชิมให้ดูหลายเมนูเลยนะคะ มาดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง ซึ่งเวลาเขาสั่งเนี่ย เขาจะไม่ได้สั่งจิ้มๆเหมือนบ้านเราเขาจะมาวางเต็มโต๊ะแบบนี้ เอาให้หิวอ่ะ จานไหนเราอยากเก็บไว้แล้วก็เก็บ จานไหนไม่อยากเก็บก็คืนเขาไปได้นะคะ จานไหนที่เรากินก็จ่ายตังค์นะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นแกงไข่ปลา ชอบมากเพราะไข่ปลาก้อนใหญ่มาก ส่วนรสชาติไม่จัดจนเกินไปอุ่นว่ามันมีความละมุนนัวๆ มีแกงทุกอย่างยกเว้นเนื้อหมูเนาะเพราะเป็นแกงมุสลิม ส่วนอันนี้เป็นซุปเนื้อนะคะ มันนุ่มอะไรขนาดนั้น เธอดูความแบบหลุดออกจากกระดูกได้ด้วยกันแค่เนี้ย หลุดออกมาทั้งแผงเลยนะคะ แล้วก็รสชาติสะอาดสะอาดขอมะนาวมาเพิ่มบีบอร่อยเลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นกุ้ง ซึ่งเป็นกุ้งที่มีรสชาติ feel เหมือนทอดเกลือนิดๆ แต่ไม่ได้เค็มมากอร่อยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นใบมันสำปะหลังนะคะ เป็นแกงก็อร่อยเหมือนกัน เนื้อราดพริกก็อร่อย คือฉันชอบมากเลย ฉันกลายเป็นว่าคนกินอาหารอินโดได้ทุกอย่างเลยมั้งเนี่ย ส่วนอันนี้เป็น ayam pop เป็นเมนูที่อุ่นให้อันดับหนึ่งของวันนี้นะคะ เพราะว่าเป็นไก่ที่เป็นเหมือนต้มๆนึ่งๆ แต่ว่าตอนแรกนึกว่าจะจืดแต่ไม่จืดเลย แล้วก็ไม่เค็ม แต่มันนัวทุกคนมันจะมีกลิ่นขมิ้นนิดนึง แล้วแบบเนื้อไก่มันนุ่มมันแน่นมากนะคะ ส่วนกุ้งก็อร่อย ทำมาไม่สุกเกินทุกอย่างอุ่นว่าเนื้อสัตว์เขาทำมาความสุกพอดีมากๆเลย แกงอย่างเงี้ยเคอรี่มันจะรสชาติใกล้ๆกันไข่ก็อร่อย อะไรก็ตามที่เป็นเคอรี่อร่อยหมด แต่ว่าเรนดังวันนี้ชิมแล้วเนื้อมันแอบเหนียวนิดนึงทุกคนแต่กับข้าวอย่างอื่นไม่ติดเลย อร่อยมากรสชาติกลมกล่อมทุกอย่างไม่มีอะไรเผ็ดเกินกินง่ายพี่พักกินได้ทุกอย่างเลยโต๊ะข้างๆใช้มือกินดูแซ่บมากรอบหน้าจะใช้มือกินมาก